จาก Canva Photoshop อะไรก็ได้หรือใครทำไม่เป็นก็ให้มันได้ข้อมูลตรงนี้ค่ะมา ปีการศึกษาสองห้าหกสี่นะจ๊ะ เซล ลอกเพลินนะคะ <laughs> ลอกเพลิน นะคะนะจะใส่รูปตัวเองลงไปก็ได้ นะคะ นี่ของคุณครูกนกการนาคทองต้องกราบขอบพระคุณครูเขา ครูขออนุญาตเขาแล้วโรงเรียนราชบูรณะเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ ที่รับเด็กฝึกสอนของเรานะคะเป็นของเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร นะคะหน้าปกแฟ้ม คำนำ ถ้าพูดว่าให้ส่งเป็นรายงาน ต้องมีหน้าปกคำนำสารบัญมาให้ครบ นึกออกไหมแต่ถ้าให้ส่งแผนก็อาจจะมีแค่แผนอย่างเดียวได้ นะคะไปดูคำพูดของเขา ไม่ต้องไปนั่งถามเขาเนอะว่ารายงานต้องมีหน้าปกมีคำนำไหมคะ ถ้ารายงานก็ต้องมีหรือเปล่านะคะหรือทำเกินไว้ก่อน นะคะ คำนำนะคะในที่นี้ก็จะบอกรายละเอียดมาคร่าวๆนะคะใส่ชื่อตัวเองลงไป มีสารบัญมานะคะ คำอธิบายรายวิชาที่อาจารย์บอกเดี๋ยวอาจารย์จะพามาดูเนาะ ว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะต่อมา โครงสร้างรายวิชาแผนการจัดการเรียนรู้ นะคะ อาจารย์เขาเอามาแค่ห้าแผนนะคะจากทั้งหมดที่สอน อ่ะมาคำอธิบายรายวิชาที่อาจารย์พูดอยู่โดยไม่เปิดให้นักศึกษาดูนะคะ เออจนบางคนค้างคาใจแอบไปเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเก่งมาก เพิ่งเรียนพัฒนาหลักสูตรมาภายในปีนี้เองนะจะจะมันไม่ได้เลยใช่ไหม คำอธิบายรายวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะตั้งแต่ปีการศึกษาสองห้าหกสาม ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เหลือการงานอาชีพ ทวนนะปีหกสามปีการศึกษาหกสามนะคะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ต่อมารหัสวิชาใครยังไม่คล่องอีก เลขแต่ละตัวมีการบอกสื่อความหมายไว้ไปหาอ่าน นะคะในรายวิชานี้เนี่ยแปดสิบชั่วโมงต่อปี ทั้งรายวิชานะคะแปดสิบชั่วโมงต่อปี แปดสิบชั่วโมงนี้ผู้เรียนจะต้องรู้ทั้งหมดนี้ นี่คือเนื้อหาที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะมาเปิดดูคู่กับสารบัญของหนังสือ นะคะ หรือถ้าเอกพละนะคะ หรือเอก ที่เป็นทักษะต่างๆค่ะ ต้องเอาอันเนี้ยไปดูคู่กับ แล้วก็ดูคู่กับกิจกรรมที่เราออกแบบว่ามันตรงไหมนะคะ คุณต้องออกแบบให้มันครบกับคำอธิบายรายวิชาตรงนี้ สโรชาแกลบๆให้ครูหน่อยได้ไหม อืม นะอีกเส้นเส้นสามเส้นนะ เออ thank you อ่ะ ศึกษาวิเคราะห์สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์นะคะ ก็จะมีเรื่องของประโยชน์นะคะ เรื่องของวัฏจักร เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย แปดสิบชั่วโมงคุณต้องสอนให้ครบ อาจารย์ก็จะเอา สารบัญมา แล้วก็ติ๊กติ๊กหัวข้อ แล้วก็ขีดเส้นว่าไหน คือติ๊กทั้งสองที่นะนักศึกษาค่ะ ติ๊กว่ามีเรื่องของสิ่งมีชีวิตดำรงต่อชีวิต ติ๊กที่คำอธิบายราชา แล้วก็ติ๊กที่สารบัญ คู่กันเพื่อให้รู้ว่าไหนมันเพิ่มไหนมันขาด นะคะ แต่ต้องมีคือต้องมีในตามนี้ทั้งหมด คำอธิบายรายวิชาบางทีจะมีสามพารากราฟ อันนี้คือความรู้ อันนี้คือเจตคติ แล้วก็ทักษะวิสัย นะ บางที่เขาจะแยกตรงนี้ออกเป็นอีกสอง เป็นอีกย่อหน้า คือ หนึ่งย่อหน้าคือแต่ละด้าน แต่ปรากฏว่าด้านทักษะกับด้านเจตคติอ่ะ บางทีมันสั้น เขาก็จะยุบรวมกัน อันนี้นะ คือ ด้านความรู้ พุทธิพิสัย บางบางครั้งบางโรงเรียนจะมีสามย่อหน้า ก็คือแยกตามแต่ละด้าน เป็นด้านทักษะกับด้านเจตคติ นะคะ แต่บางทีมันค่อนข้างสั้นนะคะ เขาก็เลยเอามาอยู่รวมกัน ทั้งแปดสิบชั่วโมง ดูตัวอย่างของวิชานี้นะ เราไปเทียบกับของตัวเองนะ เอกวิทย์นี่คือพอดีกูจบเอกวิทย์มา <laughs> เขาจะบอกมาเลยว่ามีรหัสรหัสตัวชี้วัดเอาอะไรบ้าง ในเมื่อมันบอกนะแค่นี้บางครั้งในแผนเราควรจะบอกมาเลยว่าวหนึ่งจุดสองเนี่ยมันคือเนื้อหามันว่าอะไร จะได้ไม่ต้องไปเปิดแล้วเปิดอีก นะคะ ตัวชี้วัดของป สาม ที่ต้องเรียนในแปดสิบชั่วโมงนี้มียี่สิบห้าตัวชี้วัด แผนทั้งเทอมคุณต้องมีตัวชี้วัดให้ครบยี่สิบห้าตัวชี้วัด ไม่งั้นผู้เรียนเขาไม่จบ ไม่จบการศึกษานะคะเพราะว่ายังไม่ผ่านครบทุกตัวชี้วัด นะคะ มีแค่ครั้งเดียวได้แต่ไม่มีเลยไม่ได้ นะคะ วิเคราะห์มาตรฐานกับตัวชี้วัด กับในเนื้อเรื่อง จันคะหนูทำไม่เป็นเลยตอนนี้เริ่มเครียด หลักสูตรสถานศึกษาวิเคราะห์ให้เราแล้ว อืม หายใจลึกๆ <laughs> ทำอะไรไม่ได้อาจารย์สั่งหายใจลึกๆไปก่อนนี่มันก็มีข้อผิดพลาด นะคะใครอยากได้เลข เลขไทยเนาะแล้วโรงเรียนอนุญาตนะคะคุณ Control A เนาะแล้วก็ เป็นสารบัญที่เป็นเลขเก้าอะค่ะไปหาดาวน์โหลดเพิ่มซะ ดาวน์โหลดฟอนต์สารบัญที่มีเลขเก้า นะคะเขาจะเปลี่ยนเลขอาราบิกเป็นเลขไทยให้หมดเลย ไม่ต้องมานั่งแทนที่ทีละตัวนั่งลบทีละอัน สำหรับคำ ตัวอย่างที่อาจารย์เอามานะอาจารย์ดาวน์โหลดโยนขึ้นไดรฟ์ไว้ให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณครูเขาทำเฉพาะหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นพลังงานและไฟฟ้า สำหรับเราเนอะสิบห้าคาบเราอาจจะได้อันนี้ แต่ส่วนใหญ่คุณครูว่าถ้าโรงเรียนขนาดใหญ่เขาจะให้สอนซ้ำเราก็อาจจะสอนแค่ ไม่เยอะมากนะคะ เนี่ยอาจจะสอนได้แค่หัวข้อสั้นๆนะคะ สามสัปดาห์ สำหรับพลังงานและไฟฟ้านะคะมีตัวชี้วัดอยู่สามตัว ซึ่งสามตัวนี้จะต้องถูกบรรจุอยู่ที่ไหนที่หนึ่งก็ได้ในสิบชั่วโมงนี้ เห็นยังว่าเขามีตารางอย่างนี้มาให้ก็คือข้อที่หนึ่งเรื่องของการวิเคราะห์คำอธิบายรายวิชากับหน่วยการเรียนรู้เพื่อให้ไม่เกิดการที่ขาดหายไปในรายวิชาใดวิชาหนึ่งหรือขาดในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง ต้องทำตัวนี้ขึ้นมาก่อน คิดครอบไปก่อนเลยว่า ทั้งเทอมมันคือเท่านี้ดังนั้นครูคะแล้วหนูจะรู้ได้ไงไปติดต่อที่คุณครูพี่เลี้ยงที่เขาจะต้องสอนต่อค่ะ ว่าคุณครูคะหนูดูแลรับผิดชอบหัวข้อไหนดีคะ อืมแล้วก็พอได้มาก็มาดูว่าอ๋อคุณครูขามันสิบชั่วโมงแสดงว่าหนูสอนได้แค่สามชั่วโมงสามสัปดาห์ หรือว่า วิทยาศาสตร์นี้เขาเรียนกันสัปดาห์ละกี่คาบคะแล้วเราก็นั่งคำนวณไป นะคะถ้าคุณครูเขาบอกว่าหนูเลือกเลยหน่วยไหนก็หน่วยนั้นแหละ นะก็มานั่งดูรายละเอียดนะคะแล้วก็ พยายามหาหน่วยที่มันพอดีอะค่ะกับที่เราไปนะคะ อืม นี่นะ คุณครูก็ทำสีไว้ให้ ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้นะคะคุณครูเขามาให้ห้าครั้ง ก็จะมีเรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้นะคะว่าตัวอย่างของแผนการจัดการเรียนรู้บอกลำดับ เห็นไหมว่าหัวข้อโรงเรียนนี้ยาวกว่าที่ตัวอย่างที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไว้เมื่อกี้นี้ ก็เลยบอกว่าใจเย็นๆค่อยไปแก้แก้แค่แป๊บเดียวแหละนะคะไม่นาน นะคะ มีเส้นแบ่ง ส่วนหัว สาระสำคัญคือสิ่งที่สำคัญไม่ยาวมากที่อาจารย์แซว บทเรื่องพลังงานก็สาระสำคัญก็คือเรื่องพลังงาน มันมีตัวอย่างพลังงานอะไรบ้าง แค่นี้พอ เป็นเนื้อหาค่ะแต่ไม่ต้องลอกเนื้อหามาทั้งอัน ปิ๊งไอเดียเลยอยู่ในหนังสือหน้าแรกๆที่เขาทำสรุปขึ้นอะสาระสำคัญ ก็ได้เดี๋ยวมาปรับนิดหน่อย มาตรฐานการเรียนรู้แล้วก็ตัวชี้วัด ที่อาจารย์บอกไงว่ามาบอกแค่ แค่ตัวย่อบางทีมันไม่ครอบคลุมนะคะก็ใส่เนื้อหามาเลยแต่ถ้าที่โรงเรียนที่เราไปฝึกสอนเขาใส่แค่ตัวย่อคุณก็ใส่แค่ตัวย่อมา แต่หน้าแรกที่เป็นแฟ้มอะค่ะคุณก็ปริ้นมาตรฐานชื่อเต็มมาไว้หมายความว่าพอเรางงปุ๊บเราก็มาเปิดดูด้านหน้าก็ตอบได้แหละดีกว่าที่จะต้องมานั่งเปิดอีกหลายๆที่นะคะให้มันพร้อมใช้งาน ตัวชี้วัดหัวข้อนี้เนาะจะมีแค่ตัวชี้วัดเดียว แต่เมื่อกี้ท่านเพิ่งบอกไปว่าต้องดูสี่ตัวชี้วัดก็มันมีอยู่สิบแผน หัวข้อนี้อาจจะตัวชี้วัดหนึ่งอีกแผนหนึ่งก็อีกตัวชี้วัดหนึ่งหรือว่าซ้ำกันไปมาได้แต่ต้องให้ครบตัวชี้วัด นะคะ สาระการเรียนรู้ มาแค่ความหมาย จุดประสงค์จะวงเล็บไม่วงเล็บแล้วแต่โรงเรียนนะคะแล้วแต่โรงเรียนถ้าโรงเรียนเขาไม่ฟิกก็ขออนุญาตครูพี่เลี้ยงมาใส่เพื่อให้แสดงให้เห็นถึงความชัดเจน นะคะ เนี่ยค่ะก็จะครบ สมรรถนะสำคัญยังท่องไม่ได้มีอยู่ห้าประการ ไม่ได้ใส่ทั้งห้าประการให้ดูที่กิจกรรมการเรียนรู้นะคะว่ามันมีสมรรถนะไหนโผล่ขึ้นมาบ้าง ถ้าเราให้นักเรียนไปสืบค้นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของอะไรเงี้ยต้องมี อันนี้เขามีการให้คิดก็มีทักษะการคิดมา มีการให้นำเสนอก็มีการสื่อสารพูดคุยนะคะ วิเคราะห์สมรรถนะด้วย ไม่ใช่ว่าวางแปะวางแปะนะคะ คุณสนามพึงประสงค์มีแปดหรือมีสิบ แปด แต่เพิ่มได้ตามหลักสูตรสถานศึกษา แกนกลางมีแปด แต่หลักสูตรสถานศึกษาสามารถเพิ่มคุณสนามพึงประสงค์ได้ บางเรียนมีเก้า ต้องไปดูที่เล่มนะคะหน้าแรกๆเลย เว็บโรงเรียนบางทีก็มีค่ะนักศึกษาค่ะ อันนี้ ที่เพิ่มเข้ามานะคะ บางโรงเรียนไม่มีนะคะ ชิ้นงานเรื่องของความหมายพลังงานนะคะที่อาจารย์เซล มีจริงๆเรา create ไม่ปรึกษากันมาบ้างเลยนะคะ ห้า E E แรกคือสร้างความสนใจนะคะ E สร้างความสนใจนะคะก็คือร่วมกันทบทวนประสบการณ์เกี่ยวกับพลังงานโดยร่วมกันตอบคำถามว่าทำไมเราถึงจึงต้องการพลังงานนะคะ อาจารย์อยากจะบอกว่า อาจารย์อยู่กับเอกวิทย์ นะคะเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะการจัดการเรียนรู้เรียนด้วยกันเอกฟิสิกส์เรียนจะสอนนักเรียนเรื่องของไฟฟ้าช็อต การสร้างความสนใจก็คือให้ขอตัวแทนนักศึกษาก็คือเพื่อนในห้องอะ ไปยืนอยู่หน้าห้องแล้วก็ทำไฟฟ้าลัดวงจรทุกคนก็สะดุ้งกันหมดโดยคนสุดท้ายอะเจ็บสุดก็สะดุ้งแรงสุด แล้วเขาก็แบบนำโอ้โหอาจารย์ด่ายับเลย นะคะเรื่องของความปลอดภัยนะคะสอนอะไรสอนให้มันเปิดเป็นคลิปอย่างอื่นเอานะแล้วก็บอกเขาว่ามันอันตรายห้ามเล่นนะคะไอ้ตัวที่เป็นแบบสล็อตอะ เรียกสล็อตหรือเรียกอะไรเป็นคนมีศีลธรรม เรื่องของ การพนันไม่ค่อยรู้จักชื่อ <laughs> เออมันมีที่แบบเด็กออกมาเล่นนะคะต้องยึดเนอะแล้วก็บอกเขาว่ามันอันตรายแล้วนี้ต้องแจ้งที่ฝ่ายปกครองนะถ้าอยากได้คืนไปติดต่อฝ่ายปกครองเลย แล้วก็ ยึดนะคะ อ่ะเป็นนักศึกษาฝึกสอนอาจจะยังไม่ยึดนะไปบอกครูพี่เลี้ยงนะคะว่าเออเห็นเด็กเขาเล่นกัน อันน่าจะอันตรายนะคะ สร้างความสนใจคือชักจูงใจให้เข้าเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เคยได้ยินได้ไหมที่เขาจะสอนผ้าห่มอ่ะแล้วเขาก็เกริ่นนำสร้างความสนใจถามนักเรียนว่าอะไรอยู่บนเตียงไล่กันไปตั้งแต่พ่อแม่แล้วถึงจะเป็นผ้า <laughs> ปวดหัวงงนะคะสร้างความสนใจนะเอาให้มันสนใจจริงๆจะสอนเรื่องไปรษณีย์ไทยก็เลยย้อนไปตั้งแต่สมัยแรกเลยที่มีการก่อตั้ง อืมถ้าตอนประวัติศาสตร์ก็โอเคแต่บางทีเราเอ๊ะ จูงให้มันแบบว่าน่าสนใจจริงๆเอาข่าวสารเอากิจกรรมมาเล่นนะคะ สำรวจแล้วก็ค้นหานะคะเห็นไหม ครูเขาก็ทำรูปแผนภาพทำความคิดโน่นนี่นั่นขึ้นมานะคะ มีตัวอย่างให้ บอกรายละเอียดมาเลยประธานคือใครใครเป็นคนทำอะไรยังไง กลุ่มละกี่คนแสดงว่าแผนนี้ไปใช้กับ เด็กโรงเรียนอื่นได้แต่บางคนมาบอกว่าสี่สิบคนสามสิบคนอย่างเงี้ยแสดงว่าเราต้องปรับ นะคะ คะเด็กเก่งปานกลางกลางอ่อนหนูเอามาจากไหนอะคะท่านคะ เข้าไปสอบ พีเทส ก็ได้หรือจะดูเกรดเฉลี่ยเก่าก็ได้ ดูได้ทุกอย่างเลยตามแต่ใจเรานะคะแล้วก็ยึดเกณฑ์เนี้ยเป็นหลักนะคะแต่ไม่ต้องไปบอกเขาว่านะว่าคนนี้เขาเก่ง คนนี้เขาอ่อนจิตใจคนเรามันเปราะบาง นะเราไม่รู้หรอกว่าหน้าตาเห็นนักนักเรียนเขายิ้มยิ้มบางทีเขาก็เครียดนะคะอืมเหมือนหนูเลยค่ะอาจารย์อย่าสั่งหนูเยอะ นักเรียนนะคะเริ่มสืบสอบรวบรวมข้อมูล เห็นยัง มีเรื่องสื่อสารเพิ่งคุยกันมาแล้วแล้วก็มาออกแบบก็คือคิดคิดสมรรถนะเห็นไหม เนี่ยคือจะต้องสอดคล้องกันทั้งหมดนะคะแล้วก็ ตกแต่งให้สวยงามนะคะอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเตรียมมาให้พร้อม ขยายความรู้ ประเมิน ที่อาจารย์สอนได้ตรงเวลาบวกลบเล็กน้อยเนี่ยเพราะว่าอาจารย์จะควบคุมเลยว่าประเมินกี่นาที ขยายเวลาเนี่ยอ่านกิจกรรมแล้วกี่นาที แล้วพอบวกรวมทั้งหมดก็จะรู้ว่าเวลามันพอไม่พออย่างไรนะคะเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญเนอะ บางคนสอนดีมากเลยแต่สอนเกินเวลาบางคนสอนดีมากเลยเหลือยี่สิบนาทีตีกันในห้องเด็กเสียงดังรบกวนห้องข้างๆนะคะกิจกรรมนะ นะสำคัญมาก พอได้นำเสนอผลงานหน้าห้องแล้วอะค่ะบางทีอาจจะไปติดบอร์ดทำนู่นทำนี่นะ ก็ได้นะคะนักศึกษาค่ะ สื่อและแหล่งเลยเขียนคู่กันเลยไม่พลาดนะคะ บอกไปเลย นะคะถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูว่าแสดงว่านักเรียนห้องเขาประมาณ สามสิบคนเพราะว่ากลุ่มละห้าคน หนังสือ ภาพนะคะ รู้บอกไปเลยว่าหนังสือสถาบันไหนนะโรงพิมพ์ไหน บางคนบอกเลขหน้ามาด้วยนะ อันเนี้ย จะชัดเจนนะคะจะชัดเจนแต่ถ้าที่โรงเรียนเราเป็นคำบรรยายเราก็แค่ปรับนะคะ วัดผลให้มันครบทั้งด้านความรู้ทักษะแล้วก็คุณลักษณะพึงประสงค์ นะคะ ด้านความรู้ก็เอามาจากจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราอะค่ะเมื่อวาน เครื่องมือที่ใช้ประเมินประเมินอะไรเขานิยมประเมินประเมินตามสภาพจริงเนอะ เวลาอาจารย์จะจับพวกเราสอบได้ข้อสอบนะก็แบบว่าโอ้ย ขอร้องขอร้องนะคะแต่ว่าพอไปสอนนักเรียนนะโอ้สอบอย่างเดียวเลย จิตใจเราทำด้วยอะไรนะคะ แซวคนบอกหนูไม่ทำหรอกค่ะ นะคะเกณฑ์การประเมินนะคะบอกเลยว่า ถ้าครบถ้วนถูกต้องอ่ะให้สามคะแนน ถูกต้องอ่ะแต่ว่าตอบยังไม่ครบอ่ะ จะให้สองคะแนน ไม่บอกอะไรเลยเนี่ยศูนย์คะแนน ไม่มีหนึ่งคะแนนนะเนี่ย เห็นไหม เกณฑ์เนี่ยคือแล้วแต่เรานะคะแต่ให้มันเป็นกลางมากที่สุด นะคะ กระบวนการนะคะใช้แบบสังเกตพฤติกรรม หลังแผนใส่แบบสังเกตพฤติกรรมลงไปด้วย ใส่ทุกแผนเลยมันอีกแค่ห้าสิบสตางค์เองนะนักศึกษาคะเสียอะไรเสียได้เสียตรงนี้เสียไม่ได้ อันนี้ผิดเนาะเห็นไหมอันนี้ต้องหนึ่งคะแนน นะคะ ต่อมาคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะนี่น่าจะเป็นข้อสาม ตัวนี้ก็จะเป็นคะแนนสิบห้าคะแนน เนี่ยใครเกินแปดถือว่าผ่านเนี่ย ค่ะ จริงๆพอใช้แล้วยังไม่ผ่านนะ อันนี้จริงๆถ้าเป็นอาจารย์นะจะเขียนว่า ตั้งแต่ เจ็ดลงมานะก็คือต้องปรับปรุงหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม แต่อันนี้มันเป็นความมุ่งมั่นอาจารย์เขาก็เลยตั้งเกณฑ์ตรงนี้ไว้ให้ นี่ไงที่อาจารย์บอกว่าอย่าไปประหยัดมาก แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเนาะบวกคะแนนตรงนี้ด้วยมันเท่ากันไหมนะอันนี้เท่า ผู้รับการประเมินอันนี้ก็ใส่แค่ล่างๆไว้เพราะจริงๆแล้วเราจะใส่ในชื่อผู้เรียนลงไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าเราเอาไปเผยแพร่ค่ะชื่อผู้เรียนเนี่ยเราไม่ควรใส่นะคะมันเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ของเขา นะคะ แล้วก็บอกเกณฑ์ลงมาอีกทีหนึ่ง อันนี้อาจจะต้องเป็นสี เนี่ยบางทีเรามีตัวอย่างมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่ว่าสักแต่ใช้เนาะเราต้องดูด้วยว่าต้องแก้ไขไหม อันนี้จริงๆมีเครื่องหมายถูกในใน Word เนาะ ลองไปหาเครื่องหมายถูกเอานี่เป็นเครื่องหมาย square root ลากลากลากที่สอง ลากลากไหนก็ลากนั้นแหละนะ <laughs> ผู้สอนสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนนะคะแล้วก็มาติ๊กให้คะแนน นะคะ ความคิดเห็นของหัวหน้าอันนี้ก็คือจะต้องยึดตามใคร ผู้เป็นรอบที่ยี่สิบพูดตรงกันว่าตาม แหล่งฝึกที่เราไปฝึกนั่นเองนะคะ พอดีหนูสนิทกับเพื่อนนะคะ ชื่อเลยชื่อเป็นผอ.โรงเรียนเพื่อนนะคะ แต่จะให้ผอ.โรงเรียนที่นี่เป็นคนเซ็นนะคะ แต่เป็นความผิดพลาดที่ให้อภัยไม่ได้จริงๆหัวหน้าค่ะ บันทึกผลหลังการสอนคิดว่าความจำเราดี แต่มันไม่ได้ดีถึงขั้นสิบห้า สิบห้าวันแล้วมานึกถึงวันแรกที่สอนอะ มันถูกวันอื่นๆมันกลบเพราะมันทำคล้ายๆกัน นะคะดังนั้นให้บันทึกหลังการสอนภายในวันนั้นอาจจะดีที่สุด นะคะแล้วมันไม่เมื่อยมือมากนะคะแล้วมันก็จำได้มากที่สุดเห็นไหมเขาจะบันทึกเป็นยังไงแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างเลย นะคะของอันนี้เนาะที่เขาเป็นแบบฟอร์มให้ ดียังไงดีตรงที่บางทีไม่รู้จะเขียนอะไรอะค่ะแต่นี่คือจะเขียนได้ตามหัวข้อเลย นะคะแต่ถ้าโรงเรียนเราไม่ได้ฟิกเราก็แต่ไม่รู้จะเขียนอะไรเราก็มายึดตามนี้แล้วก็เขียนนะคะ แต่ มันยังไม่เป็นรูปธรรมอะค่ะมันนามธรรมนามธรรม ทำไงดีคะอาจารย์ และมีตัวอย่างนะคะบันทึกแผนไว้ให้ อืมอยู่ในไฟล์ที่ชื่อตัวอย่างที่เปิดสอนอะไรสักอย่างเนี่ย นะคะ เห็นยัง มีแนวตอบคำถาม แนวตอบคำถาม เผื่อเพื่อนเอกอื่นมาสอน ได้สอนได้ บัตรภาพ ปริ้นไว้แฟ้มหนึ่งนะคะแล้วก็ได้หยิบมาใช้สอนได้ง่ายมากขึ้น หัวฟูมาโรงเรียนนี่อยากจะมารีบมาปริ้นหน้าโรงเรียนอีกแล้วก็ร้านหน้าโรงเรียนก็ไม่เปิดก็อารมณ์เสีย มันต้องอารมณ์เสียตั้งแต่ที่ไม่ปริ้นตอนหน้านั้นแล้วค่ะ นะ ต้องโทษตัวเองไม่ใช่โทษร้าน บัตรนะคะ การวัดประเมินเห็นไหมก็จะให้คะแนนไล่ลง ทำแผนที่หนึ่งก่อนแล้วก็ copy ลงมาเป็นแผนที่สอง นะไล่ลงมา นี่ค่ะ อ่ะมาดูตัวอย่างกันนะคะทำ อันนี้จริงๆมีคลิปวิดีโอแล้วนะคะ